สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นกะหล่ำหมูชิ้นนะคะกะหล่ำนะคะห้าสิบกรัมค่ะ หมูของเราค่ะห้าสิบกรัมพริกปั่นห้ากรัมค่ะ กระเทียมปั่นห้ากรัมค่ะพริกแดงซอยห้ากรัมค่ะซีอิ๊วดำสี่กรัมค่ะน้ำมันพืชสิบสองกรัมค่ะก็จะมีซอสผัดของเราค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ข้าวสวยของเราสองร้อยสามสิบกรัมค่ะผัดกะหล่ำหมูชิ้นนะคะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะใส่หมูลงไปเลยนะคะใส่กระเทียมปั่นเลยค่ะพริกปั่นค่ะพริกแดงซอยค่ะ ผัดให้พริกกระเทียมหอมเลยนะคะพอพริกพอกระเทียมหอมแล้วเราก็จะใส่ผักกะหล่ำลงไปได้เลยค่ะตามด้วยน้ำซุปค่ะ ใส่น้ำซุปแล้วเราก็จะเร่งไฟกลางได้นะคะไม่ต้องแรงมากนะคะด้วยซอสผัดค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างสุกเลยนะคะ ได้ที่แล้วนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะน้ำก็จะงวดนะคะน้ำจะไม่เจิ่งนะคะแล้วก็จัดลงกล่องได้เลยค่ะ กระจายให้ทั่วกล่องเหมือนเดิมนะคะผัดกะหล่ำหมูค่ะ